เซอร์ไพรส์ค่ะพี่วิน
อ้าวน้องเปรี้ยวมาได้ไงเนี่ย
เปรี้ยวของมาให้พี่อะค่ะ เห็นพี่บ่นว่าอยากได้อยู่พอดี ทาดา
ยูนิคอร์น พี่เนี่ยนะอยากได้
เอ้าไม่ใช่เหรอคะ ก็ เห็นพี่ไปกดไลค์คลิปยูนิคอร์นเต็มเฟซเลยอะค่ะ
พี่ไม่เล่นเฟซเลยวันนี้
เฌอเล่นเองค่ะ
เธอ โอ้โห นี่ไปกดไลค์คลิปการ์ตูนเต็มเลยแถมไปกดเพจรักเอลซ่าอีก
ก็เฌอเห็นว่ามันน่ารักดีนี่คะ Let it go Let it go
นี่ยังมาเต้นอีกเหรอเนี่ยฮะ นี่แล้วมาเล่นมือถือพี่ได้ยังไงใครอนุญาต
เฌอขอพี่ซันแล้ว พี่ซันบอกว่าเอาเลย
ก็มือถือผมไม่ว่างอะพี่ผมเล่นเกมอยู่แล้วน้องเล่นมือถือแค่นี้จักสิเครียดเฮ็ดหยัง
ไม่ให้ฉันเครียดได้ไงวะฉันเป็นถึงผู้กำกับถ้าลูกน้องไม่เห็นฉันกดไลค์เพจการ์ตูนกดไลค์เพจรักเอลซ่าแบบเนี้ยไพ่สินับถือ นี่เชอต่อไปนี้ห้ามมายุ่งกับมือถือพี่อีกเข้าใจไหม
งั้นเฌอไม่ง้อพี่วินก็ได้
ห้ามยุ่งเลยนะ
จมดีไล
พี่เอิร์ธขา
ขา
เฌออยากได้มือถืออะค่ะ ซื้อให้เฌอหน่อยได้ไหมคะ
น้องเฌอจะเอาไปทำอะไรคะลูก หนูยังไม่จำเป็นต้องใช้ตอนนี้หรอกค่ะเข้าใจไหม
แต่เฌอเห็นเพื่อนๆที่โรงเรียนเขามีกัน เฌออยากมีบ้างค่ะ
เอาไว้โตก่อนนะลูกตอนนี้ยังเด็กอยู่นะคะ
อีกและ อะไรอะไรก็บอกว่าเฌอเป็นเด็กเฌอเป็นเด็ก เมื่อวานเฌอขอไปเที่ยวกับพี่ซัน พี่ซันก็บอกว่าเฌอไปไม่ได้เฌอเป็นเด็ก
โอ้ยนี่เฌอ ก็พี่ไปเที่ยวผับเขาไม่ให้เด็กเข้า
อีกแล้วนะมึงอ่ะ
วันก่อนพี่วินดูหนังก็บอกว่าเฌอดูไม่ได้เฌอเป็นเด็ก
ก็หนังมันติดเรทเด็กดูไม่ได้ดูไปก็ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวก็มาถามอีกเขาทำทำไมคะแบบนี้แบบนี้เขาทำทำไมคะ
เฮ้ยทำไมทุกคนต้องห้ามเฌอด้วย เฌอเป็นเด็กผิดตรงไหน
ไม่ผิดหรอกลูก เพียงแต่ว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยเด็กยังไม่จำเป็นต้องรู้เอาไว้โตก่อนโอเค
โอเคค่ะ งั้นเฌอไม่เป็นเด็กแล้วก็ได้ เป็นผู้ใหญ่ดีกว่า อยากทำอะไรก็ได้ค่ะ
เนาะ
โอ้โหเชิดด้วย <laughs> นี่เปลี่ยนกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอคะ งั้นพอลล่าเปลี่ยนบ้างดีกว่าค่ะไม่อยากเป็นคนใช้แล้ว เอิร์ธเวนทำงานดิกวาดบงกวาดบ้าน
เออ เหรอ ฮะ
เย้าเล่นนะคะเผื่อจะเคลิ้มกัน
นี่แต่พี่ว่าเฌอจะทำอะไรเนี่ย
มันจะไปหู
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน